เหลือกี่ลูกวะเนี่ย40 ลูกได้มั้ย รอบนี้แม่งได้มาประมาณ60โอ้60 70 ลูกอยู่นะรวมไปไอ้เนี่ย มาลูกค้าเสื้อโปโลแขนสั้นชาย จริงๆขายอยู่ 3,900 นะก่อนหน้านี้จัดโปรให้ไปเลย 3,500 มีประมาณ40 ลูก นะคะ เสื้อโปโลมีประมาณ40 ลูกใครจะเอาสั่งได้เลยโปรให้นะคะ 3,500 พออุ้ยพี่อันนี้มันเป็นเกรด A นะเกรด A ผ้ามันจะค่อนข้างใหม่เนี่ยไนกี้พี่ดูผ้ามันจะค่อนข้างใหม่เห็นไหมคะ ผ้ามันจะค่อนข้างใหม่เลย มันจะไม่ใช่แบบไอตัวถูกเกรดถูก 2,000 กว่าบาทนะมันคนละเกรดกันนะคะพี่ย้ำนะ โปโลค่ะ ฮาเล่ไม่มีจ้าฮาเล่ไม่มีจ้า ก็ได้ งานสะอาดลูกค้า ไซส์ก็เริ่มประมาณ M L XL เป็นจนถึง 2XL Nike ค่ะ อุ้ยลูกค้าสีแดง สีสดผ้าสะอาดนะคะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยอันนี้เลย อุ้ยน่ารักว่ะ มีทั้งเป็นสีพื้นแล้วก็เป็นลายทางนะคะนี่แบบนี้อุ้ยสวยจังเลยอะ ไซส์คะไซส์นะคะใครจะรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวได้ทุกตัวนะคะพี่โปรโมชั่นให้แล้วปกติ 3,900 นะคะอยู่ 3,900 นะคะ อุ้ยสวยอะพี่รีดนิดเดียวพอผ้าใหม่เลย ผ้าใหม่ผ้าสะอาดค่ะ อุ้ยตัวนี้ Timberland หล่อๆเลยนะพี่เอลองทาบพี่เอดิ เนี่ยลูกค้าเสื้อโปโลชายนะคะเนี่ยไซส์พี่เขาก็มีนะตัวนี้ Timberland นะคะ เดี๋ยวแยกไว้ให้พี่ สวยจังขอบคุณค่ะคุณพี่งานสวยงานสวยคือ ขายให้แบบราคาไม่แพงเลยมีอยู่ประมาณ40 ก้อนนะคะใครจะเอาทักมาเลย รับโอ้ยพี่แนนขอบคุณค่ะอุ้ยตัวนี้ป้ายห้อย ใครอยากได้นะพี่ใครเคยซื้อก่อนหน้านี้ 3,900 ตัวนี้โปรให้แล้วนะคะ 3,500 พอดูสีดิ พี่สีสดสะอาดตัวนี้อะไรคะโคลัมเบียค่ะ ลายทาง สวยสวยชอบชอบก็จัดได้เลยคุณพี่ลดราคาให้ด้วยเนี่ย ของเยอะนะคะ จัดโปรให้พิเศษไปเลย โอนนาวีอุ้ยสวยอ่ะ จริงขาย 3,900 ขายไปหลายร้อยลูกแล้วนะคะอุ้ยหมดไปเยอะมากเนาะหลายร้อยเลยไนกี้ค่ะ คือลดราคาให้พี่ช่วงนี้เนาะช่วยๆกันนะคะ ตลาดมันก็เงียบๆเนาะไหนจะโควิดไหนจะอะไรนะคะจัดโปรให้ไปเลย อุ้ยดูดิ Banana Republic โปโลอีกแล้วมีแบรนด์ให้ลุ้นนะพี่พี่ดูโปโลแล้วพี่ดูสีเขาดิ ดูสีดูผ้านะคะผ้ายังดีผ้ายังสะอาดอยู่เลย สวยค่ะขอบคุณค่ะคุณพี่พี่นิสยา ใครสนใจสามารถ inbox เข้ามาสั่งซื้อกันได้เลยสินค้ามีในสต็อกณพร้อมส่งณตอนนี้ประมาณ40ก้อนนะคะลูกค้า ทักกันเข้ามาสั่งกันเข้ามาได้เลย ตอนนี้นะเสื้อโปโลแบบนี้นะพี่ เด็กผู้หญิงบางคนอ่ะเขาเอาไปตัดเป็นเสื้อ crop ไปทำเป็น crop เอวลอยขายกันน่ารักน่ารักนะคะ เอาง่ายๆคือแบบ ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้เดี๋ยวนี้นะคะใส่ด้วยกันได้หมด แล้วเสื้อโปโลแบบนี้นะใส่ได้ตั้งแต่เด็กวัยรุ่นยันผู้ใหญ่วัยเกษียณเลยอะ ใส่ได้หมดนะพี่เนี่ย บางคนนะลายทางขายได้ราคาแยกลายทางขาย under ค่ะ แยกแบบเนี้ยลายแบบเนี้ยขายได้ราคาเนี่ยพี่ผ้าดีมากนะ เนี่ยโอนนาวีนะคะดูสะอาดนะคะ ผ้าแบบดีเลยอะ ผ้านิ่มผ้าดีเลย สียังสดอยู่เลยผ้าสะอาดนะคะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อย เนี่ยอย่างเงี้ยเขาลายวินเทจนะคะผู้ใหญ่อะชอบ สีพื้นธรรมดาก็มีนี่นอติก้าสีขาวขาวก็ขาวจริงนะคะขาวก็ขาวเลย ถ้าเป็นงานเบอร์ถูกอะตัวนี้ไนกี้ถ้าเป็นงานถูกนะพี่สีแบบมันจะเห็นเลยว่าสีมันจะแบบสดสดสู้ตัวนี้ไม่ได้นะ เนี่ยค่ะ กางเกงเวทปอยโปรอยู่ 2,900 จาก 3,200 สั่งได้เลยค่ะ เวทปอยก็จัดโปรเหมือนกันนะคะโอ้ช่วงนี้พี่ราคาสินค้าโปรทุกอย่างนะคะลดจริงๆลดทุกอย่างจริงพี่ เพราะว่าอะไรเพราะว่าสินค้ามีเยอะมากๆนะคะ เน้นขายแบบกำไรน้อยๆแต่ขายแบบ เยอะๆเอาดีกว่าพี่เพราะว่าสินค้ามีในสต็อกเยอะ เนี่ยลายสวยจังเลยไนกี้อีกแล้วค่ะแบรนด์มีให้ลุ้นทุกกระสอบนะลูกค้าเพราะว่ากระสอบไม่ผ่านการคัดหัวนะคะ โอ้ยสวยจังเลยสีสวยจังเลยนี่ ใครจะเอากางเกงเวทปอยเอาได้เลย แชปตัวนี้ โอ้ยตัวนี้ไซส์น่ารักจังเลยเป็นขอบเอาแชปมาหน่อยแชป นี่บางตัวเป็นแบรนด์แชปนะคะ แชปนี่ก็มีโอ้พี่ดูตัวนี้ดิ ยังไม่ได้ใส่เลยป้ายห้อยมาแบบนี้เลยค่ะ สวยเลยใหม่กริบเลย งานดีอ่ะ ใครอยากได้สั่งกันเข้ามาเลยพี่แนนมีประมาณ170ได้ป่าวะ170ได้ไหม170ตัวบวกลบคุณพี่ รุ่นนี้45โล ต้นทุนไม่แรงแล้วจริงๆก่อนหน้านี้หนูขาย 3,900 หนูขายไปหลายร้อยลูกเลยนะย้อน ดูได้นะคะ ขายไปหลายร้อยเลย อันเนี้ยโปรให้เพราะมีสินค้าในสต็อกเยอะจริงๆนะคะ ของมันเข้าไม่หยุดเลยพี่ระบายของนะคะขายแบบ ราคาเบาๆไปนี่นอติก้าค่ะ กระสอบละ 3,500 บาทนะคะจัดโปรค่ะปกติ 3,900 นะ ตีขายอยู่ 3,900 นะคะ Adidas ค่ะ แบรนด์กีฬาผสมเสื้อกางเกงมันมีแต่แยกอะค่ะลูกค้า แต่มันไม่ใช่แบรนด์กีฬาล้วนนะมันก็คือแบบ กระสอบกีฬาแต่ว่าเป็นรวมๆมานะคะ Adidas ค่ะโอ้โหสีแบบ สี คืออยากให้เห็นว่าแบบสีมันสดมากเลยอ่ะพี่ สีดีงานดีค่ะ วินเทจอีกแล้วนี่ลายวินเทจนะคะเป็นลายแบบ วินเทจแบบนี้ก็ขายได้นะคะ ใครอยากได้สั่งเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับงานเสื้อโปโล ผ้าสะอาดเลยลูกค้าถ้าใครกลัวเรื่องความสะอาดนะคะผ่านเลย ความสะอาดนี่คือผ่านเลย ดีเลย ใครสะดวกซักรีดซักรีดได้ใครไม่สะดวกซักรีดอย่างเดียวได้ CK นี่อะไร คาวินคาย CK ค่ะ ตัวไหนเป็นแบรนด์ลูกค้าก็สามารถแยกทำราคาได้อีกนะ เฮ้ยใช่เหรอ ไอเค ลูกค้า ไอเค <laughs> ลาคอส มีหัวผ้าให้ลุ้นนะคะออกมากออกน้อยแล้วแต่ลูกนะ อันนี้เราให้ดูทุกตัวนะคะกระสอบหนึ่งก็จะออกสไตล์เสื้อโปโลแบบนี้อยู่แล้วนะคะลูกค้า ใครอยากได้สั่งได้เลยจะได้เป็นกระสอบใหม่งานป้ายเดียวกันนะคะ ไม่ต้องแย่งกันจ้ะไม่ต้องแย่งกันค่อยๆ ลายวินเทจ นี่อะไร H&M อุ้ยไซส์เล็กไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีหมดนะลูกค้า เนี่ยกระสอบหนึ่งก็คือคุ้มนะพี่ได้จำนวนตัวเยอะนะเนี่ยบางตัวคือป้ายยังไม่ได้ใส่แบบเนี้ยนี่ไนกี้เหรอโอ้โหพี่ดูไนกี้ยังไม่ได้ใส่ป้ายไนกี้ออกมาแบบนี้เลย
ไนกี้ ไนกี้ อืม
ออกมาจากช็อปแบบนี้เลย dry fit แบบนี้เลย ความใหม่ของเขานะคะ เสื้อยืดแบรนด์กีฬา ถ้าลูกค้าหมายถึงว่าจะเอาแต่แบรนด์กีฬาอย่างเดียวลูกค้าต้องสั่งงานคัดเอานะคะ เพราะว่าทุกกระสอบเนี่ยมันบอกไม่ได้ว่ากระสอบไหนมีไม่มีโปโล พวกหัวผ้ามันต้องลุ้นทุกลูกเลยนะคะ บอกไม่ได้เลย <laughs> ต้องไปสั่งงานคัดนะถ้าอยากได้แบบอันนี้ก็โปโลพี่เอถ้าอยากได้แต่แบรนด์อะไรพวกนั้นน่ะเนาะเนี่ยค่ะ โปโลผ้าสะอาดสะอาดเลย ไม่รู้จริงๆอ่ะพี่ว่ามันจะอยู่ในกระสอบไหนบ้าง อย่างเมื่อกี้ที่หนูเปิดผ้าล่มก่อนหน้านี้เห็นไหมมันก็จะออกนะคะแต่ก็แบบออกแบรนด์อะไรบ้างก็ต้องลุ้นเหมือนกัน อย่างเปิดเสื้อโปโลเนี่ยก็ออกแบรนด์เห็นไหมก็มีทั้ง Nike Adidas Under ใช่ไหม
อืม
มีอะไรอีกอะโปโลเอยอะไรเอยคือทุกลูกต้องลุ้นแบรนด์เลยคุณพี่
เขา
ตัวนี้โปรโมชั่น 3,500 ปกติ 3,900 จ้าลดให้เหลือ 3,500 นะพี่นะ ใครจะสั่งก็จ่ายราคานี้ได้เลย 3,500 นะคะ เพิ่งจะโปรวันนี้แหละพี่วันแรกโอ้ยมาอีกแล้ว พี่ดูแบบป้ายห้อยแบบยังไม่ได้ใส่อ่ะพี่ ออกมาแบบนี้เลยนะ นี่ ตัวนี้ไซส์ M แบบพลาสติกยังติดอยู่เลย ใครอยากได้เสื้อโปโลมาเอาไปเลย 3,500 พอโอ้ย ไนกี้สีแดงแบบสดมาก หัวผ้าก็คือแบบ
แต่ไม่
<laughs> ขายได้ราคาแล้วอ่ะ
นี่มันอะไรวะตัวนี้อะไร
คุ้มเนาะฟลามิงโก้อ่ะ
ฟลามิงโก้
เนี่ยลายธงลายทางมีตัวนี้เป็นลายฟลามิงโก้ เปิดเสื้อยืดหน่อย โปโลเปิดไม่ทันแล้วพี่ จะไปเคลียร์แพ็คของแล้วนะคะ พี่อยากได้พี่ทักแชทมาขอดูรีวิวก่อนก็ได้นะ เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวหนูต้องไปแพ็คของส่งขนส่งแล้วแต่ว่าพี่อยากดู เบอร์ไหนทักหาหนูก่อนหนูจะส่งรีวิวเก่าให้ดูก่อนนะ แล้วเดี๋ยวถ้าอยากดูสดอ่ะเดี๋ยวไว้เปิดรอบเย็นนะคะ เพราะว่ารอบนี้เปิดไม่ทันแล้ว หนูต้องไป เคลียร์ของส่งขนส่งก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมารับของบ่าย 2นี้เดี๋ยวหนูไม่ทันนะ คุณพี่ทักมาหลังไมค์นะคะเดี๋ยวจะส่งให้ดูคร่าวๆนะคะ ที่เคยรีวิวกันไว้เนาะสำหรับเสื้อยืดนะคะ ดูสีขาวก็ขาวจริง ติดคอกลมมาตัวหนึ่งจ้ะ นี่อะไรจ๊ะ Adidas โอ้ Adidas แล้วสีเหลืองแล้วคืออย่างเงี้ยพี่ Adidas อย่างเงี้ยแล้วดูสีดิ ละมุนมาก นี่อะไรจ๊ะ Adidas อีกแล้ว พี่ดูความผ้าสดผ้าใหม่นะคะให้ดูใกล้ๆได้ขนาดนี้เลยนะจ๊ะ อะไรวะ จัดแล้วโอนแล้วจ้าโอ้ยน่ารักมากเลยคุณพี่ โอนไวขอบคุณนะคะใครจะจัดโลด ให้โปรนี้แล้วนะคะใครมาดูย้อนหลังก็ได้เหมือนกันได้ราคานี้ไม่ต้องกดแชร์ไม่ต้องอะไรให้ทั้งนั้น ซื้อได้เลยราคานี้ลดไปเลย400 บาท นะคะ ไม่ต้องเอาแชร์มาแลกนะคะ ขายให้เลย โปโลค่ะ อุ้ยโปโลก็คุ้มแล้วนี่หลายตัวแล้วนะ
แชร์มาแล้วบอกไม่เล่นแล้วไม่ทัน
ฮะ
เอาแชร์มาแล้วไม่เล่นแล้วหมุนไม่ทัน
เอาแชร์มาแลก แชร์ไม่ไหวละ <laughs> ตัวนี้ขายให้ราคานี้เลยโอ้ยโปโลอีกแล้วพี่เอ้ย โปโลจ้า Hollister นี่ Under เนี่ยพี่ดูดิผ้าใหม่นะเนี่ยไม่ใช่แบบ ตัวนี้เป็นเกรดแพงนะคะโอ้โหชอบตัวนี้ว่ะพี่แนน ตัวนี้งามแท้งามว่าโปโลอุ้ยสวยจังเลยอ่ะพี่ โอ้ย ไซส์แบบไซส์ดีอ่ะ เดี๋ยวขอเรียงให้ดูคร่าวๆ โปโลโปโล โอ้ยตายละ <laughs> ดูดิ อ่ะพี่เอวางลาคอสตรงนี้ให้หน่อย ป้ายขอป้ายหน่อยครับ ขอป้ายมาโชว์หน่อยจ้าดูสิพี่อันนี้คือคร่าวๆนะ อันนี้คือคร่าวๆหัวที่ได้นะโปโลได้กี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8โปโล8 Lacoste Timberland อันนี้คือคร่าวๆนะ
นะ
ใช่ที่ยังมีที่โชว์ไปอ่ะที่โชว์ไปพวก Adidas Nike เนี่ยอย่างเงี้ยเพียบเลยนะคะ พวก Adidas Nike Under หรือว่า Chaps หรือว่าแบรนด์แบบดีๆในห้างเนี่ยขอดูตัวนี้หน่อย
มีสีเขียว
อ๋อเนี่ย CK มั่งนะคะ
ตรงนี้น่าจะ
เนี่ยโอนาวีมั่งอะไรมั่งพวกเนี้ยคือมีอยู่ในกระสอบลูกค้าสามารถซื้อไปเปิดกันเองได้เลยนะอ่ะใครสนใจโปโลป้ายเหลืองโปรโมชั่น 3,900 ลดเหลือ 3,500 แคปหน้าจอทักแชทเพจสั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ